พักกองถ่ายอ่ะ
สวัสดีน้องต้านะครับ อันนี้น้องก็มาใน
ฮะ
เหรอใครพูดใคร
ทีมงาน
เธอเหรอ
มา
นะงั้นหนูก็อยากจะบอกพี่โอบเหมือนกัน
ว่า
อยากเซิร์งแห้ง
ฮะ คำนี้ยากว่ะ
อยากเนาะ
เออ
ห้ามบอกนะคะห้ามบอกนะคะห้ามบอกเนาะ
ทำไมทุกคนดูแบบว่าเออ
ใช่แบบว่าอยากมีความรักกับพี่แล้วแปลเป็นภาษากลาง
อ๋อ แต่เสียงขำของแต่ละคนดูไม่ใช่คำหมายความหมายอันนี้เลยอะ
เออ แปลว่าอะไรคะพี่แปลได้ปะ
ค่ะ
ไม่ต้องแปล
แต่ว่าพี่น้องทั้งบ้านอะแปลแล้วตอนเนี้ย
อุ้ย
พิมพ์มาบอกพิมพ์มาบอก
สวัสดีพี่โอบเห็นไหมนะคะคนที่ได้เข้ามาดูตอนนี้นะคะจะได้รู้ว่านี่คือพระเอกตัวจริงเสียงจริงและนางเอกนะคะยังไงก็ฝากเรื่องของผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจวดด้วยนะคะตัวละครแบบ ดาราเยอะมากมายนะคะนักแสดงใครที่เป็นคนภาคอีสานแล้วมาทำงานต่างถิ่นไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดที่ไม่ใช่บ้านตัวเองเขาจะทำให้รู้สึกว่าบ้านมากขึ้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับผม
กลิ่นอายของทางภาคอีสานจะเวอร์เยอะเวอร์
ใช่
เบิ่งแล้วสิคิดฮอดบ้าน
เบิ่งแต่ที่นอนบ้าน
คิดฮอดบ้าน
ทั้งเรื่องนี้บอกอีสานหรือบอกไทยแม่
เว้าอีสานค่ะเว้าอีสานทั้งเรื่องเลย
ทั้งเรื่องเลย ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
อยากดูเลยอ่ะอยากดูคนภาคกลางพูดภาษาอีสาน
ต้องรอดูแล้วมาบอกด้วย
น่ารัก
เนาะ
นะว่าเหมือนหรือเปล่า
ต้องเหมือนหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
ฝากไว้ด้วยนะคะยกโรงภาพยนตร์นะคะไปเบิ่งได้ด้วยค่ะไทยบ้านอีสานจวดนะคะผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจวด
ครับ
วันที่18นี้ทุกโรงภาพยนตร์เลย
วันที่ 18นี้
ใช
ใช่พรุ่งนี้เป็นร่อบสื่อ
มืออื่นมือฮื้อนี่ตัวนี้
แมน
ใช่ครับผม
รู้จักไหมครับมืออื่น
วันลืม
น่า เห็นว่าล่ะ
มันเขาเรียกว่าซึมซับซึมซับ
แง่ น่าเออน่าคือแง่นี่
ฮะ
แปลเลยป่ะครับ
คืออะไรนะ
เอา หน้าคือแง่นี่แปลได้ไหมครับ
แปลไม่ได้แต่ว่าพูดอะไรเกี่ยวกับหน้าทุกอย่างเหรอ
หน้าสวยใช่
อ๋อ หน้าสวยอีกแล้ว
ใช่แปลว่าหน้าสวยเนาะ
แกงน้องแล้วหนึ่ง
อ๋อ
นะคะ
โอเค
อะไรนะ ที่อย่างนั้น ผู้สาวคุ้มวัดกับผู้บ่าวไทยบ้าน พี่แอนอรดีเห็นไหมอุ้ยแฟนคลับเยอะเหมือนกันเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะอุ้ยเป็นคุณแม่เหรอบอก
อายุตั้งปีคะนี่ขออนุญาตค่ะ
29ค่ะปีนี้
อาซ้ำกันสนะเนาะแมน29ผมงอกซื่อๆผมงอก
แม่นบอก
<laughs>
นะคะ
ครับ
อุ้ยทีมงานคือเปียกใช่ค่ะอุ้ยแล้วคือเปียกใช่เนาะนี่
ว่า
นี่ห้องกันบอกค่ะ
ไฟแรงไฟแรง โอ้ยซูมให้ด้วยอ่ะ
ไม่เห็น
ถามหน่อยสิในเรื่องอ่ะทำไมต้องแกล้งเป็นแฟนกันอ่ะ
อยากเลิกกับแฟน
อยากเลิกกับแฟน
ใช่
แต่แบบเอา
แต่แล้วรอกันอยากเจเลิกตัว
อยาก เออ <laughs> อยากเลิกกับแฟนแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
<laughs>
อ๋อก็เลยจ้างบอกหรือว่าเฮ็ดจังไง
ก็เลยเหมือนกับว่าแบบ
ไม่คือมันมีเหมือนแบบว่าคือเขาอ่ะก็จะได้ช่วยเราสอนคือในเรื่องเราอยากทำเปิดร้านลาบ
อ๋อเปิดร้านลาบ
ใช่แล้วเขาก็เลยแบบว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพาไปช่วยชิมนะแต่ว่าช่วยเราหน่อยเหมือนกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแลกกันแลกกัน
ใช่ครับ
นะคะ
ประมาณน
ได้ แล้วหนูอยากสอนหนูได้ไหมแกล้งเป็นแฟนกันทำยังไง
แกล้งเป็นแฟนกันเหรอ
ใช่แกล้งเป็นแฟน
อุ้ยไม่ใช่ลูกครึ่งอ่ะทำได้เปล่า
ใครอ่ะ
ได้ข่าวว่าชอบพี่องตวนเหรอครับ
อ๋อ
ว้าไม่มีอะไรเลยพี่อองตวนก็แค่พี่
<laughs> พี่สาว
ชายพี่ชาย
<laughs>
พี่สายแปะ
พูดผิดไปหมดแล้วพูดผิดไปหมดแล้วนะ
พี่ชาย เป็นพี่ชายป้าพี่อองตวนเป็นพี่ชายแต่วันนี้มาหาโอบป้า
จริงเหรอ
ไม่โดนเขาเตะสักป้าบหนึ่งโอเคไหม
อ๋อ
ได้เป็นกระสอบทรายได้ไม่เป็น
อ๋อโอเคเตะได้ทั้งวัน
จะโดนเสียบเข่า
อ๋อ
จะโดนแทงเข่า
อ๋อโอเค
นะฮะ
โอเค
ถ้าจะแกล้งเป็นแฟนแกล้งยังไง เช่น
ในหนังเนี่ยมันจะเล่าว่าเหมือนกับว่าเราก็แบบเหมือนไปดูเหมือนกับว่า มาวางแผนกันเนาะ
สร้างเหตุการณ์สร้างเหตุการณ์ขึ้นมาให้เขามาเห็นให้เขาเข้าใจว่าเราแบบมีแฟนใหม่แล้ว
ใช่สร้างเหตุการณ์ให้เขามาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ประมาณนี้
เดินกันแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะนั่งกินข้าวดินเนอ่
ใช แบบว่าเอ้ยเขาเนี่ยเขาเดินมาแล้วนะเราก็นั่งกินข้าวกันเลยอะไร
ร์
อ๋
อย่างเงี้ย
มีแผน
อ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็มี หักมุมอยู่หลายๆอย่าง
เออต้องเข้าไปดู
ใช่
ใช่อยากให้ไปดูมันก็เป็นความรักที่น่ารักกุ๊กกิ๊ก
ยังไงก็ต้องเข้าไปดู อ่า
อืม
กับฉบับหนุ่มสาวไทยบ้าน
หนุ่มสาวเป็นหนุ่มสาว
แมนแล้วก็ แล้วก็มีวิถีชีวิตของคนในบ้านเฮาอายกตัวอย่างจากคุณน่ะคุณยายสองอันสองคนน่ะ เถียงกัน
แมนแบบฟิวอุ้ยมันเป็นอีหลีเดอร์เรื่องแบบจังสันสูแบบไม่ไงขางเฮือนนะมักเถียงกันนะสู
อีหลี
อืมเรื่องที่เนาะแค่นิดเดียวเนาะ
อีหลี
ใช
ใช่
่
แล้วทีเนี้ยกำแพงก็เป็นกำแพงไม้ไผ่
แมน
ใช่
แมนอยู่บ่แมนอยู่บ่ในเรื่องเป็น
ใช่
แมนแมน
จังซี่บ่อุ้ย
เราไปถ่ายที่แบบนั้นเลยครับที่แบบเป็นกำแพงแบบไม้ไผ่หรือว่าแบบว่าบางบ้านก็ไม่มีแบบอะไรกั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าข้ามมานะ
แบบยางหากัน สารน้ำหากันจังซี่ก็บ่ได้ต้นไม้
บ่ยอมกันด่ากันเถียง
เดหากันก็บ่ได้มันบ่เป็นฟิวของสัน
แมนแมนแมน
อ๋อ
ครับผม
ก็จะเป็นเหตุการณ์ของไทยของบ้านเฮานี่ล่ะก็สิเอามารวบรวมไว้ในหนังเรื่องนี้
โอ้
อืม
ก็ล่ะ
ใช่
ต้องดู
ต้องดูอยากเบิ่งแห้งด้วยสูเบอยากเบิ่ง
ดูแล้วจะคิดถึงบ้าน
เบบี้น้อยผู้ใดคือเบบี้น้อย
เออนี่เดี๋ยว
น้อย
ทำไมถึงเบบี้น้อย
เออมะปางเรียกครับ
ใครเรียก
มะปางเป็นคนเรียก
เออ
ว่า
เบบี้น้อย
นี่คือเบบี้น้อย
<laughs> มี react ก่อน
ใช่มี react กับ เนี่ย โอ้ยยิ้มหนูขอยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ยโทษโทษ
<laughs>
อ่า ยิ้มขอแต่ยิ้มให้ดูหน่อย เดี๋ยวหนูขยับออกก็ได้ ฮะ อุ้ยพี่โอมา แล้วถามหน่อย
ว่า
ไปอยู่ภาคอีสานเรื่องนี้ถ่ายนานไหม
ก็ประมาณ เดือนถึง3 เดือนครับ
3 เดือนขนาดนั้นนะคะ
ประมาณนั้น
แล้วชอบวัฒนธรรมของอีสานอะไรบ้าง
คือตอนเวลาถ่ายทำเนี่ยตอนเช้าเนี่ย
อ่า
เราจะเจอฝูงควาย
เออนั่งตื่น เต้นแฮง
เหรอ
นั่งตื่นเต้นนั่งเห็นควาย <laughs> เห็นงัวเห็นควายน้ำบ้านเฮาเออควายเออ
ควาย ควายเนาะ
อ๋อโอเค
ตกใจปะ
ไม่ตกใจแต่ว่า
ทำอย่างเงี้ย
ไม่ตกใจไม่ตกใจเรารู้แล้วเรารู้แล้วแต่ว่าคือเวลาเราเห็นเนี่ย
อ๋อไม่ตกใจเนาะ
เขาจะเดินมาทีอะตอนเช้า 20-30ตัวเลยนะแล้วทีมงานทุกคนก็
อ่า
บอกว่าอย่าสบตา
ใช่นี่ก็กลัว
ใช่ไหม
ใช่
เออนี่ก็กลัว
บอกว่าเวลาจะสบตาเขาเดี๋ยวเขาจะพุ่งเข้ามาหาเรา
ใช่
นี่ก็แบบว่าเป็นเด็กอยากลองของ
มันจ้อง
ก็เลยแบบเออมอง มองสักพักนึงเขาเดินมาหาเหมือนแบบว่ามีของเล่นหรือแบบว่าอยากเล่นด้วยหรืออะไรเงี้ยก็เลยหันหน้าหนีแล้วก็เดินเข้าบ้านไปเลยอะไรเงี้ย
นี
เออแล้วก็รู้ว่าวันหลัง
่ หนูกลัวหนูก็กลัวเหมือนกันกลัวควยโซน
ใช่มันเป็นวัฒนธรรมเขาว่า
ควยโซน
<laughs> ว่าเสร็จแล้วสุดท้ายก็อ่ะเขาก็ตอนเย็นเขาก็พากลับมาที่เดิม
อ๋อ
มันเป็นวัฒนธรรมเขา
ใช่คือชอบคือตื่นเต้นที่ได้เห็น
ใช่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 
ตื่นเต้นอยู่บ่อยนาน
อุ้ยพอค่ะหนูอยู่แล้ว ค่ะ
เห็นนี่ยัง
<laughs>
ฮะ ฝูงวัวฝูงควายเนี่ยค่ะ
อ๋อ
<laughs> เอา
อย่างละ อ่ะได้ รักโดนะคะ อ่ะ จะให้โอบเลือกว่านี่กับนี่ใครควรเป็นนางเอก
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ไหม ควรเป็นแฟน
เออ
ใช่ไหม
ครับ
จะให้โอบเลือกว่าใครควรเป็นแฟนแล้วมีใครจะมาเลือกนะคุณแม่ของคุณโอบในเรื่องก็คือคุณยายของคุณแม่นะ
จริงเหรอ
อ๋อแม่
แม่
แม่
แดง
แดงอ่ะ
แดง
อืมเป็นคุณแม่
เป็นคุณแม่อ๋อ
ในเรื่องในเรื่อง
ใช่ต้องให้คุณแม่มาด้วยนะต้องให้คุณแม่เลือกด้วยเพราะว่าเราจะได้เป็น
เป็นลูกสะใภ้อ่า
ลูกไผ่ อาจจะเป็นลูกไผ่เพิ่น
มันเลือกเอาเนาะ
เขาจีรางถวยเป็นบอลสิเขาจีกับเขาเป็นบอลสิ
<laughs> เออ
ไม่ร้อนเลยเป็นที่หนาว
ไม่ค่อย ทำไมอ่ะแล้วทำไมเราร้อนอ่ะ
ตื่นเต้นไง
เปียกหมดแล้วนี่
มองมันสุดเล่าดิ
<laughs>
สุดชั้นใหญ่บ่สู นะคะกระเทยขอนแก่นจ้าอุ้ยกระเทยขอนแก่นบอก แปลว่าพวกเธอต้องไปดูนะเรื่องนี้กระเทยในเรื่องก็มีนะใช่ไหมกระเทยในเรื่องไหมเยอะไหม
มีมีมี หลายอยู่ได้ค่ะ
หลายหรอ
หลาย หลายแล้ว
กระเทยหลายบ่สู อย่างกระเทย นะคะเดี๋ยวจะให้พี่โอบเลือกดีกว่า ว่าใครจะต้องเป็นแฟนเนาะใครเหมาะสมที่เป็นแฟนคุณโอบ
อืม ครับ
นะคะ จริงๆอ่ะก็ทำผมมาโดยเฉพาะเลยสีนี้
อืม
ให้คุณโอบอยู่ตรงกลางให้คุณโอบอยู่ตรงกลางพูดมาได้เลยนะคะ
เอาได้ค่ะ สลับกันเนาะ
อ่าได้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 มา
อ่ะ
สลับเลย
นั่งนี่
อุ้ยสุดคือเซ็กซี่แท้
ติ
สุดคือสวยแท้
มา
มา
แม่เลือก
ดูจากชุดเนี่ย
ประเมินจากทรงผมก่อน
ประเมินจาก
เออ
ทรงผมชุดหน้าตา
ทรงผม ทรงผมเนี่ย
ไฟกันไปเลย1 ต่อ 1
คนละ คนละสไตล์ หน้าตาก็ คนละสไตล์
นั่น
ก็เห็นเห็นอยู่
ก็เห็น
ว่า
ก็เห็นเห็นอยู่
เห็นแบบไหนยาย
ว่าแม่มันก็ชัดเจนอยู่
อ๋อชัดเจน
เออ ใช่ใช่ใช่แต่เอาจริงๆแล้วผมตัดสินใจยากนะ จริง
ต้องให้ใครมาตัดสิน
ให้แม่ตัดสินใจดีกว่า
ให้แม่มาตัดสินใจดีกว่านะคะเดี๋ยวขอเชิญคุณแม่ค่ะ
โอ๊ย
ไม่ยังแหละแม่
แม่แดกดากเด้อ
นั่น นั่น
ถ้ากันมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่เนี่ย
ให้แม่นั่งก่อน แม่ไปแม่หิวน้ำบ่
เนี่ยน้ำเนี่ยถือมาพร้อม นี่น้ำเด้น้ำแม่หยังนะ
เอาแม่รู้พ่อจะได้เป็นลูกไผ่เดี๋ยวอยู่บอก
โอ้ยหาเนี่ยมันก็สวยเกินไป
เออ
เออ
สวยอยู่บอก
เออ
หนูเลี้ยงควายได้เด้แม่
เจ๊
หนูจูงควาย10 ตัว 20 ตัวได้หนูคุ้มได้อันนี้คุ้มบ่เป็นดอก
โอ้ยก็ยา ใส่
นี่คนนี้คุ้มบ่เป็นดอกควายนะ
เนี่ย ปลาดูถูก
เออ
หนูขี่หอดควายเป็นคุณแม่
ดูถูกดูถูก
นั่น นั่น
นี่แหละแห่งแต่งแล้วน่ะ
หนอ
โอ้ย
ของเพลงมวนซื่อๆดอก
อ่ะ
จ้าจ้า
ของเพลงมวนซื่อๆดอกคนนั้นน่ะ จะได้แม่เอาแม่เลือกเลย
แม่สิเลือกเด้อ
รับตาสี่ก็ได้
ระวังสองสามคนนี่ละ
รับตาสี่ก็ได้
โอ้ยหาแดกดากมึงหลับตามสิเห็นบ่ อย่าเอาผู้ใดดีว่า
ป้าดเปลี่ยนสุดบอก
เอามันต้องห้องแข่งแข่งกันไหนจังสิเอา
เออเออมีเอาเพลงด้วย
โอ้ยมันกับเขาทางเลยแล้ว
ไหล
แม่นบ่ค่ะ
เลือกบ่ถูก แม่เลือกบ่ถูกเอาเลือกแข่งแข่งกันเบิ่งดู
อุ้ย ห้องเพลงแข่งกันบ่แม่
เออ
ซ้ำเอิญหนูว่าตบหนาได้ดิ ได้
เอาเลย
เพราะว่าในเรื่องนี้มีตัวละครลับนี่จะห้องเพลงตัวละครลับแม่
โอ้ย
นั่น
ได้เลย
หนูขอห้องก่อนว่าหนูเป็นนักร้อง
เออมาหนึ่งบทเพลง
สาวหน่อยเพชรบันแพงบอก
ค่ะ
เออ
เจอมาม่วงบันเทิงศิลป์
เลิศ
หนูจะบอกให้นะคะ
เลิศค่ะ
สาม
เออ
วอร์มเสียงแม่ แป๊บนึงต้องออกใกล้ๆเดี๋ยวผู้ดูเขาเจ็บหู เนาะแม่เนาะ
อ่ะ
สาม สอง หนึ่ง
ตัวละคร
ได้อยูบ่
ได้ยินมาถึงชั้นหนึ่ง
ได้อยูบ่แม่
พูดอ่ะฮอดเสียงไม่เลย
อะไรของฟังของคนเนี่ย
เอาลองสักหน่อยเหรอคะ
ของสำนักแล้วค่ะจะมีกระหูแล้วว่ากินขาดพี่
กินขาดเลย
แมน
โอ้ต้องลองบ่ดิ ต้องลองอีกบ่ดิ มันชัดเจนอยู่แล้วด้วยดิ
ไหน
เออ
เอาลอง
นี่เราแข่งร้องเพราะนะไม่ได้แข่งร้องเสียงดังเพราะฉะนั้นพี่แอน
ใช่ไหม
นั่นแต่เสียงหนูมันหวีดนะแบบเนื้อเสียงมันหวีดสูง
ต้องเสียใจ เออ ใช่
อืม
อยากรู้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำให้ดูหน่อย
ใช่ใช่ เออ
เอาฮักนี้คิดฮอดอีหลี สิเฮ็ดจังได
ผู้ใดเปิดเทป
โอ้ละน้อหัวใจห้ามไว้ ก็บ่ฟัง
แดนเซอร์คน
ถ้าฮักกันแล้วสัญญาได้บ่
เออ
สิบ่เฮ็ดให้ใจน้องพัง
ปิดด้วยค่ะ ปิดเทปค่ะ
คิดฮอดอีหลีอย่าได้หนีจากไกล
เออ
คุณลูกคนนี้เอาบริเวณ อ่ะนะคะ คุณแม่ คุณแม่ก็เลยเป็นคุณแม่ของพี่โอเนาะในเรื่องเนาะก็จะเถียงกันแบบ